ไปขอบใจ
สมอเหรอ
ขอบคุณครับพี่เจอกันครับพี่เจอกันพรุ่งนี้พี่
มากครับ ครับผมครับครับ เดย์กับไอ้ วาย
ไว้ไปส่งพี่ดีน้องไปส่งพี่ไปส่งพี่พาไอ้ขับรถเนี่ย
เป็นรถใครอะพี่
เดย์เอารถมาเปล่าวะ
เพราะรถผม
ปาเดินเดินไปกะลาดกันนะ
มันเก็บอะครับ ต้องไปพาว
เดินไปด้วยกันเนี่ยเดินคุยกันน้องชาย
ได้ครับได้
เราแล้วพรุ่งนี้เดย์จะว่าไงจะเข้ามาเปล่าเนี่ย
เข้าครับเข้ามาช่วยแล้ว
เออเข้ามา แต่ถ้าไม่ไหวเขาก็มาบอกดีนะเขาให้เก็บอาวุธเก็บอะไรสู้หมัดเปล่าเพนไม่ต้องซื้อหรอกน้อง เสียดายของเปล่า เดย์มีบัตรประกันปะ
พี่เดี๋ยวผม มีเรื่องจะคุยด้วย
อ่ะคุยว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ผมบอกแบบ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพวกนี้มันก็หาทางออกร่วมกันครับ
พี่เต๋อ หลังจากจบนี้ผมน่าจะต้องย้ายอะพี่
ย้ายคือไงอ่ะ
ย้ายแก๊งครับ
ไปอยู่ไหนอ่ะ
ไปอยู่แฟลตแบ็คครับ
อ๋อโอเค พี่เข้าใจ
ใช่พี่
แล้วมันเป็นทางที่ดีกว่าของเราด้วย
คือแบบ พี่เข้าใจป่ะผมแค้นมันอะ
<laughs> เดี๋ยวว่าแต่น้องแค้นเลยปะ โหถ้าเดย์ไปอีกแล้วมีใครจะไปก็
น่าจะไม่อะ ไม่ครับไม่ครับ
อ๋อเดย์ยังไม่ได้บอกใครใช่ปะ
ผมบอกทุกคนในแก๊งครับ
เอาบอกหมดแล้วเหรอทำไมพี่เพิ่งรู้อ่ะ
ไม่รู้ว่าผมไม่บอกลุงเฮนเลยเนี่ยบอกพี่เสือ คนแล้วก็ลุงเฮนยังไม่บอกเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนรู้กันหมดแล้วครับในแก๊ง
ทำไมพี่ไม่ค่อยได้ยินเดย์เลยปะ เดย์บอก
เออพี่เสือได้ยินไหม
เออเดย์บอกใครนักนะ
ผมบอกทุกคนในแก๊งอะนอกเนี่ยแล้วก็เพิ่งมาบอกพี่เสือ
อ๋อ
ลุงเคนยังไม่บอกเลยเพราะแกไม่อยู่
เหรอ เออเออเออ
ใช่ครับใช่
พี่ก็เพิ่งรู้เองเนี่ยไม่เห็นพวกไอ้ปล่อยพูดเลยแล้วไอ้ปล่อยมันไปป่ะหรือว่าไง
ปล่อยไม่ไปครับ
เหรอ
เขาก็ชวนอ่ะก็ชวนไอ้ปล่อยไอ้วายสามคนผม แต่พวกนี้มันไม่ไป
อ๋อ แล้ววายอ่ะ
ผมแค้นตั้งแต่ ผมแค้นตั้งแต่รอบที่แล้วที่มันทำไมปล่อยเออ ตอน
มันแค้นทุกคนนะพี่ก็แค้นนะเนี่ย
พอ พอหลังจากนั้นนะผมแบบผมจะออกแก๊งเลยผมจะไปแฟลชแบ็กอะเขาแบบ เขาบอกเขาจะเล่นกับจิ๊กซอว์อยู่แล้ว
เหรอ
คือแบบคนรู้จักผมเยอะด้วยในแฟลชแบ็กอะ
เพื่อเพื่อจะให้มันเบาลงไง
ใช่ครับ
ไม่อยากให้เราไปเสียเลือดเสียเนื้อกันไง แต่ตอนเนี้ยแม่งไม่ยอมอ่ะอย่างเดย์ก็เห็นเดย์ก็อยู่ในเหตุการณ์จริงเหรอวะ
ใช่ครับใช่
อ่ะแล้วถามจริงนี้ถ้าเดย์ไปกับผู้หญิงแล้วมีคนมาสามสี่คนอย่างเงี้ยเดย์จะทำไง เดย์จะตีเดี๋ยวว่าเดย์เออเดย์จะตีหรือเดย์จะหนี
หนีครับผมหนี ไม่แต่ถ้ามันแบบยังไงอะแบบถ้ามันเข้ามาผมก็ตีนะ
เออก็มันเข้ามาประชันชิดตัวเองก็เห็นนะเองเห็นนะพอเราเข้าที่เราขับรถมากันนะแม่งวนอยู่สามสี่คันอย่างนั้นเป็นใครจะทำยังไงอะ
แต่ ใช่ ใช่ใช่ คือเราต้องเอาของเก็บใช่ไหมพี่
ใช่ใช่แต่เดย์ช่วยพี่ไฟนี้อีกไฟหนึ่งใช่ปะ
ผมช่วยครับช่วยจนจบนี้แล้วก็
เออ โอเคโอเคโอเคเข้าใจน้องเข้าใจ
ใช่ แล้วก็ผมจะจัดการตัวเองละ
เออเออขอบใจน้องแล้วอย่าลืมไปเอามาให้ได้นะ
แล้วก็ ได้พี่
ต้องฝากความหวังกับพวกเราแล้วนะ
ผมแค้นจัดเลยผมแค้นมากอะตั้งแต่ปล่อยเรือแบบทำน้องกูเอ๋ออะไรแบบเนี้ยผมแค้นจัดอะ
ไอ้วายก็อยู่
ผมแค้นจัดเลยแบบ ทำไมพี่ต้องไปแบบ
มันโอ้โหมันได้ที่ไหนอะพวกไอ้นี่มาคุยกับพี่อ่ะมันไม่ยอมเลยครับ
เรียกมันว่าพี่อะไรแบบเนี้ย พี่เสือ
ว่าไงน้องชาย
ไม่แบบว่าทำไมพี่ต้องไปเรียกมันว่าพี่อะไรแบบเนี้ยผมไม่ชอบอ่ะ
พี่ไม่ได้อยากเรียก
ผมแค้นจัดเลย
เดย์เข้าใจป่ะสถานการณ์ตอนนั้นอ่ะพี่ไม่อยากเรียกพี่หรอกแต่พี่พยายามจะพูด
ครับ
โน้มน้าวจิตใจมันเอาจิตวิทยาเข้าหามัน
ครับ
โน้มน้าวจิตใจมันให้มันอ่อนลงให้มันพอจะเพลากับเราได้มั่งเข้าใจปะ
ใช่
พี่ไม่อยากเรียกพี่เลยพี่พูดจริง แต่ว่าพี่พยายามโน้มน้าวจิตใจมันอะเข้าใจป่ะเดย์เหมือนเดย์เหมือนพี่เรียกกับเดย์อะพี่ครับ
ใช่แบบ ครับ
น่าจะแบบอนุโลมผมเจเดย์ฟังอะมันอาจจะแบบ
ครับ
soft อารมณ์ที่มันกำลังโมโหได้เพราะว่า ตอนที่ไอ้นี่มันยังไม่เดินมาไอ้3-4คนที่อยู่บนหลังคารถอะโอ้โหพูดจา อย่างแหลมอะจริงอะ
ใช่พี่ไอตัวนั้นตัวแรมเลย
เดย์อยู่เปล่าวะเออไอ้เหี้ยพวกนั้นอะ พี่ก็ต้องหาทางออกโดยการ
ก็เมื่อกี้ไงแต่ถ้าเหมือนเขา เมื่อกี้ปะ ป๊อกปะป๊อกเก้าปะ
เออเออนั่นแหละอ๋อไอ้นั่นไอ้นั่นนั่นที่อยู่บนหลังคาใช่ไหม
ใช่ใช่คนนั้นเลยพี่คนที่แบบมาพูดแบบนั่นอ่ะกวนตีนอ่ะก็คนนั้นแหละคนที่มาพูดกับเราเมื่อกี้อะ
อืม อ้าวแล้วตะกี้ทำไมมาพูดอีกอย่างวะ
ก็ไม่รู้อะแต่ ผมรู้จักดีมัน ตัวแหลมเลยแบบตัวบัฟอ่ะ
เออมันก็แหลมใช่ใช่ อ่ะเดย์อย่างก็เห็นนะอ่ะเดย์เห็นแล้วเดย์จะให้พี่พูดยังไงอ่ะ
ครับ
แล้วพี่เรียกน้องอย่างเงี้ยเหรอไอ้เหี้ยแม่งยิ่งเป็นฟืนเป็นไฟไปอีกเนอะมิ
ก็นั่นแหละเรา
เราต้องใช้หลักวิทยาแบบพูดจาให้เขา
ใช่พี่อะ
soft ลงที่สุดพี่ก็พยายาม soft ลงที่สุดนะโทนเสียงพี่ก็เป็นโทนเสียงเดียวๆนะพยายาม จนมันไม่เอาเรื่องพวกเราอ่ะเดย์เห็นว่าล่ะมันไม่เอาเรื่องพวกเราแล้วแต่มันจะก็ยังจะเอาเรื่องไอ้ทอมคนเดียวอยู่ดี
ใช่พี่
ที่จริงมันต้องเอาเรื่องพวกเราที่เราไปไล่ตีมันตายเหมือนกันนะจริงไหม
ครับ ครับ
มันก็ไม่เอาเรื่องตรงนั้นแต่ว่ามันจะซื้อแค่ไอ้ทอมคนเดียวไง แปลว่าหลักจิตวิทยาเราอะพูดโน้มน้าวจิตใจมันยังได้อยู่แต่ แม่งไม่ยอมอยู่ดี
อืมใช่พี่
พี่ก็ไม่อยากพูดหรอกเดเอ้ยน้องแต่
เดินเดินพี่เดินคุย
มันจำเป็นอะ มันกะว่าถ้าหมด7 วันเราไม่มีเงินให้มันมันรู้อยู่แล้วว่าเราไม่มีเงินให้มันอะมันก็จะเอาเราอีกเข้าใจปะ
ครับ
เอาเดมองภาพออกเปล่าครับ
ออกพี่ออก
เพราะว่าเราไม่มีเงินให้มันอยู่แล้วมันก็รู้อยู่มันเพิ่งเรียกเราไป 1.5M แล้วตังค์ของเดย์ตั้ง400,000ที่จริงอ่ะพี่จะเอาเดย์อ่ะ300,000แล้วที่พี่บอกให้เดย์โอนมา100,000คือพี่จะเอาให้เดย์ไง
ครับ
จะซื้อตังค์เอาให้เดย์แล้วนี้พี่มีอยู่50,000ไงพี่ก็เลยให้เดย์ไปตอนนั้นก่อนอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่
อืม เนี่ยแล้วเนี่ยเดี๋ยวที่ฟาร์มมาได้
คือแบบยังไงนะพี่แบบมันจะให้เราเล่นก่อนใช่ป่ะแล้วก็แบบให้หมดเงินใช่ป่ะก็คือ
ใช่ให้หมดเงิน
อ่าโอเครู้เรื่อง
มัน พอจบ7 วันมันก็ต้องเรียกเงินกับเราอยู่ดีถ้าเราไม่มีให้ปุ๊บมันก็
ใช่
จะ ตีเราอยู่อย่างเงี้ย
เล่นเรื่อยๆใช่ใช่
ตีจนกว่าแก๊งพังอ่ะพี่มองทรงอะนะ จนยุบแก๊งหนีเหมือนแก๊งอื่นๆอ่ะเข้าใจปะ
ใช่
พี่มองทรงมันจะเป็นลักษณะเนี้ย
ได้พี่เจอกันนะพรุ่งนี้ครับฝันนี้ครับพี่เต๋อ
ครับผมฝันดีครับ